ออกไม่ได้เพราะกล้องมันอยู่ลายนี้ ต้องมาอยู่ตรงนี้
ร้องไห้ทำไม
ฮะ
ร้องไห้ทำไม
แม่ไม่รัก
สงสาร
โอ้โห วันนี้ได้เจอแล้ว ไม่เจอนานมาก นานปะ
ไม่ยอมมาหา มีคนไม่ยอมมาหา นัดแล้วก็ไม่มาหา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อยังไม่นัด
เดี๋ยวเดี๋ยวยัง
ยังไม่นัด
ยัง
อะไรนะ อะไรนะ
เขาใส่ฟิลเตอร์อะไรผม
เธอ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 
กล้อง
เฮ้ย เอาไปเนาะ เอาไปกินซะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวโปรโมทก่อนนะเนี่ย
อ่ะ พูด
ยังไงยังไง
เป็นขนมบ้านฟิล์มนะครับ ก็เป็นขนม
ฟิล์มคือใคร
ฟิล์มคือ
คนนี้
ยังไง
คือแนะนำนะ
อ่ะ
ซื้อไปกินแค่ลูกเดียว
ทำไม
ขายดีมาก
มันอิ่ม
<laughs> เกลือท้องเสียเหรอ
เยอะมันเยอะจะอิ่มอ่ะ
กินยังเคยกินยัง เคยแล้วค่ะ ท้องเสียปะ
อร่อยมากอร่อยมากไม่เสีย
นี่
ไม่คือเขาเคลมว่าอันนี้เป็นไข่เค็มแต่จริงๆไม่ใช่เขาก็ซิกับผมแล้ว
ว่า
เอาไข่แดงธรรมดาแต่เหยาะเกลือ
อ๋อ
น้ำปลาด้วย
ลดต้นทุน
ลดต้นทุน
โอเค ไปอุดหนุนกันนะคะ อร่อยมากค่ะ ขนมบ้านฟิล์มนะคะ นี่
ครับ
<laughs> ไม่จะพูด โอเค โอเค
แท็กซี่แล้ว
เอ้ยถ่ายไปกี่ซีนแล้วเนี่ยวันเนี้ย
ฮะตั้งแต่เช้าอะ
จริงเหรอ ถ่ายแต่เช้าเหรอ
นอนแต่เช้าเลยมานั่งรอ
แล้วถ่ายไหม
ไม่ได้ถ่าย
<laughs>